นี้มาพบกับครูนรียดาลักษณ์พยาดนุพัฒน์นะคะ ในรายวิชานะคะ คณิตศาสตร์ พื้นฐานอาชีพนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่องสถิติเบื้องต้นนะคะ ก่อนที่นักเรียนนะคะ จะเข้าสู่บทเรียนเราต้องมารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ว่าเราเรียนหน่วยการเรียนรู้นี้เพื่ออะไรนะคะ เมื่อเราศึกษาจบแล้วเนี่ยหรือเรียนรู้แล้วนะคะ ผู้เรียนเนี่ยจะสามารถคือหนึ่งเข้าใจความหมายของสถิติและข้อมูลอย่างถูกต้องนะคะ สอง บอกความหมายของพารามิเตอร์ และค่าสถิติได้ สาม จำแนกได้ว่าข้อมูลนั้นเป็นตัวอย่าง หรือประชากรนะคะ สี่ อธิบายข้อมูลของข้อมูลทางสถิติได้นะคะ ห้า อธิบายแหล่งข้อมูลทางสถิติได้นะคะ หก จำแนกได้ว่าการเก็บรวบรวมข้อมูล เจ็ด เข้าใจวิธีการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆ แปด นำเอาความรู้นะคะ เรื่องสถิติเบื้องต้นนะคะ ไปใช้ในงานวิชาชีพหรือชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ เรามาดูนะคะ สมรรถนะหน่วยการเรียนรู้เมื่อเราเรียนแล้วเราจะได้อะไรนะคะ คือ หนึ่ง เราสามารถสำรวจจัดหมวดหมู่ข้อมูลอย่างง่าย สอง ใช้ข้อมูลข่าวสารค่าสถิติ และสถิติที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลในการตัดสินใจได้นะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เด็กๆเราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ตัวแรกที่เราจะมาทำความรู้จักก็คือความหมายของสถิตินะคะ สถิติ หมายถึงนะคะ ตัวเลขที่แสดงข้อเท็จจริงต่างๆ ของสิ่งต่างๆนะคะ อย่างเช่น ตัวเลขแสดงจำนวนนักศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวเลขแสดงจำนวนนักศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตัวต่อมานะคะที่เราจะมาทำความรู้จักนะคะ สถิตินะคะที่ อีกตัวนึงนะคะ ตามความหมายทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามขั้นตอนนะคะสถิติจะแบ่งออกเป็นสามขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งเราจะต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะข้อเท็จจริงจากตัวอย่างที่เราศึกษาเรื่องนั้นมาเป็นข้อมูลของเรานะคะสองการนำเสนอข้อมูลคือการนำเอาข้อมูลที่เก็บรวบรวมได้มาแสดงให้เห็นได้ง่ายขึ้นนะคะอย่างเช่นเราอาจจะนำข้อมูลตัวนั้นมาแสดงให้อยู่ในรูปของกราฟนะคะอาจจะเป็นกราฟแท่งกราฟเส้นนะคะแผนภูมินะคะตารางแจกแจงความถี่เพื่อที่จะนำไปใช้เข้าสู่กระบวนการต่อไปคือการวิเคราะห์นะคะและสรุปผลในขั้นตอนต่อไปนะคะขั้นตอนที่สามนะคะคือการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะคือการนำเอาข้อมูลที่เราเนี่ยเก็บรวบรวมมานะคะมามาใช้ในการคำนวณนะคะเพื่อให้ได้ค่าทางสถิติที่เราต้องการที่จะนำไปใช้ประโยชน์อย่างเช่นค่าเฉลี่ยนะคะคณิตศาสตร์ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นต้นนะคะและขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการสรุปผลว่าเรานะคะมีการวิเคราะห์ข้อมูลก่อนที่เราจะได้ข้อมูลที่สมบูรณ์ก่อนนำไปใช้นะคะเด็กๆตามครูไปดูนะคะตัวต่อมานะคะที่เราต้องรู้แน่นอนเลยนะคะข้อมูลหรือ Data นะคะข้อมูลหมายถึงนะคะข้อเท็จจริงหรือข่าวสารนะคะที่เก็บรวบรวมเพื่อศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งซึ่งข้อมูลอาจเป็นตัวเลขหรือไม่เป็นตัวเลขก็ได้เช่นตัวอย่างนะคะมาดูตัวอย่างจะได้มองเห็นภาพที่ชัดเจนนะคะตัวอย่างที่หนึ่งพัทธิลาสอบวิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งได้ยี่สิบห้าคะแนนข้อตัวอย่างที่สองนะคะการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่สิบเจ็ดจัดที่เกาหลีใต้และญี่ปุ่นนะคะอ่าข้อมูลทางสถิตินะคะเรามาทำความรู้จักเนาะว่าข้อมูลทางสถิติเขาหมายถึงอะไรนะคะข้อมูลสถิติหมายถึงข้อมูลที่เราเนี่ยต้องมีจำนวนมากพอที่จะแสดงถึงลักษณะของกลุ่มหรือส่วนรวมหรือสามารถนำไปใช้ในการเปรียบเทียบหรือตีความหมายได้นะคะข้อมูลเพียงหน่วยเดียวเราจะไม่ถือว่าเป็นข้อมูลทางสถิตินะคะเนื่องจากว่ามีความน่าเชื่อถือน้อยนะคะอย่างเช่นนะคะครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะอย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งพัฒาวันอายุสิบหก สิบหกปีนะคะเราจะไม่ถือว่าเป็นข้อมูลทางสถิติเนื่องจากว่าข้อมูลที่ใช้ในการประกอบยังมีน้อยเกินไปนะคะสองอายุเฉลี่ยของนักเรียนชั้นปวชหนึ่งสาขาพาณิชยกรรมเป็น สิบห้าจุดห้า ปี เราถือว่าเป็นข้อมูลทางสถิติ เพราะว่านะคะเราได้ใช้จำนวนนักเรียนเนี่ยเป็นจำนวนเยอะแล้วนำมาเฉลี่ยอายุนะคะเราจะได้ช่วงอายุที่เราเฉลี่ยแล้วคือ สิบห้าจุดห้า ปีนะคะเราถือว่าเป็นข้อมูลทางสถิตินะคะลำดับต่อไปนักเรียนนะคะมาทราบคำศัพท์ทางสถิติที่เราต้องทราบนะคะหรือควรทราบนะคะลำดับที่หนึ่งคือประชากรนะคะประชากรคืออะไรประชากรเนี่ยที่เราพบนะคะอย่างในบ้านของเราเนี่ยอาจจะเป็นสมาชิกในครอบครัวของเรานะคะเราถือว่าประชากรตัวนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ต้องการศึกษาซึ่งอาจจะเป็นคนหรือสิ่งของก็ได้นะคะสองนะคะตัวอย่างตัวอย่างก็คือข้อมูลส่วนที่เป็นส่วนหนึ่งของประชากรซึ่งเป็นตัวแทนที่เราจะนำมาศึกษาในเรื่องนั้นนะคะสามคือพารามิเตอร์นะคะหมายถึงค่าตัวเลขที่คำนวณได้จากกลุ่มประชากรเป็นค่าที่อธิบายเกี่ยวกับประชากรนะคะสี่ค่าสถิติหมายถึงค่าที่เราคำนวณได้จากกลุ่มตัวอย่างที่เป็นตัวแทนของประชากรซึ่งเป็นค่าที่อ้างอิงจากกลุ่มประชากรที่เราเลือกมานะคะเรามาดูนะคะตัวต่อมาคือประเภทของข้อมูลนะคะประเภทของข้อมูลจะแบ่งได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆคือหนึ่งข้อมูลเชิงปริมาณจะเป็นข้อมูลที่เก็บได้เป็นตัวเลขนะคะเราจะบอกถึงขนาดบอกถึงปริมาณมากน้อยก็ได้นะคะอย่างเช่นนะคะคะแนนสอบนะคะคะแนนสอบอาจจะบอกว่านักเรียนชั้นปวชหนึ่งคนที่หนึ่งเด็กหญิงชบานะคะสอบได้คะแนนคณิตศาสตร์สิบห้าคะแนนเด็กหญิงกุหลาบสอบได้คะแนนคณิตศาสตร์ยี่สิบคะแนนนะคะอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะคะอายุนะคะเราอาจจะทำเป็นตารางออกมานะคะว่าคนที่หนึ่งนายคนนี้อายุเท่าไหร่นายที่คนที่สองชื่อนี้อายุเท่าไหร่นะคะความสูงนะคะเราจะต้องทำเป็นตารางนะคะเพื่อที่จะมีจำนวนของสมาชิกนะคะที่เราไล่ลงมาตามลำดับนะคะซึ่งความสูงเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันไปนะคะน้ำหนักรายได้นะคะรายได้ของประชากรนะคะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่ารายได้ของประชากรจะไม่เท่ากันแน่นอนนะคะเพื่อที่เราจะนำมาทำเป็นข้อมูลความเร็วระยะทางราคาน้ำมันเป็นต้นนะคะสองข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะเป็นข้อมูลที่แสดงถึงคุณลักษณะของสิ่งที่กำหนด ที่ที่ขออนุญาตนะคะที่กำลังสนใจที่ไม่สามารถวัดออกมาเป็นตัวเลขได้โดยตรง ซึ่งบางครั้งนะคะเราอาจจะแทนด้วยตัวเลขก็ได้นะคะแต่ตัวเลขดังกล่าวไม่มีความหมายในเชิงปริมาณอย่างเช่น เพศนะคะเพศหญิงเพศชายเพศที่สามนะคะสถานภาพสถานภาพโสดสมรสหรือหย่าหรือแยกกันอยู่นะคะสาขาวิชาอย่างเช่น สาขาวิชาไฟฟ้ากำลังช่างยนต์ คอมพิวเตอร์ธุรกิจธุรกิจค้าปลีกนะคะความคิดเห็นนะคะเชื้อชาติศาสนาระดับการศึกษา อาชีพหรือเบอร์รองเท้าหรือแม้แต่หมายเลขโทรศัพท์นะคะซึ่งข้อมูลต่างๆตัวนี้นะคะจะเป็นข้อมูลนะคะ ที่เรานำมาใช้ในการประกอบนะคะเพื่อนำสู่การวิเคราะห์ของข้อมูลทางสถิตินะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราได้เรียนกันมาพอสมควรแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่ครูสาระหนึ่งที่ครูอยากจะฝากนักเรียนนะคะ หลายคนเนี่ยนักเรียนหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์นะคะอยากจะฝากเลยนะคะสิ่งแรกนะคะนักเรียนต้องเปิดใจสิ่งที่สองคือหมั่นทบทวนบทเรียนบ่อยๆสิ่งที่สามคือหมั่นทำแบบทดสอบบ่อยๆนะคะนักเรียนจะสนุกในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะและก็จะเข้าใจบทเรียนมากยิ่งขึ้นอ่ะสุดท้ายนี้นะคะคุณครูฝากนะคะฝากแบบทดสอบไว้สักหนึ่งเรื่องนะคะแล้วเราจะมาพบกันในคราวต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ